น่าจะโดน ไปปะ ที่ต้องมาเตรียมตัว
ไปไหน
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะ พามาชมความคืบหน้าของ รถไถฟอร์ด 6 สูบ เกียร์กลางคานหน้าคาราโลเช็ค 100% คันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นี่เป็น 7810S ครับ นะฮะคานหน้าคาราโลเกียร์กลาง กองใหญ่สเปคเทพนะฮะคันนี้เป็นรถ คันนี้เป็นรถมือหนึ่งเมืองไทยนะครับ นะฮะ รถเพิ่งจะ 3,000 ชั่วโมงเลยนะครับเป็นรถของโรงงานน้ำตาลนะครับผม นะฮะ 3,000 ชั่วโมงที่โรงงานน้ำตาลเลิกกิจการ ก็มีทีมงานไปประมูลออกมานะครับแล้วก็ไปเอาต่อมานะครับ รถที่ค่อนข้างดีนะครับผม ดีในที่นี้หมายถึงว่าเครื่องเกียร์ท้าย สภาพใช้ได้เลยครับแต่ขาดการดูแลรักษาไปหน่อย นะครับเครื่องอะไรหลวมเราทางร้านเราก็ฟิตเครื่องใหม่นะครับ ตีปอกนะครับ เปลี่ยนลูกสูบ แหวน ชุดซ่อมใหม่หมดนะฮะ วันนี้พามาชมฮะเผื่อท่านใดสนใจต้องการรถรุ่นนี้อยู่ นะครับ นี่ผลงานออกมาแล้วประมาณสัก 60% แล้วนะฮะ นี่ถึงขั้นตอนการเช็คคันหน้าครับ ดูฮะให้ดูชิ้นส่วนต่างๆยังได้เดิมเลยครับลูกหมาก นะครับข้อต่อ น็อตหลุมครกนะครับ เดิมๆเลยครับสวยนะฮะ นี่เราลื้อเดี๋ยวเตรียมประกอบเสร็จก็จะทำสีนะครับ นี่ฮะ ฝาดุมช่างของเราเริ่มประกอบฝาดุมไปเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ ระหว่างรอ อะไรนะฮะก็ทำคันหน้าเครื่องยนต์ที่ฟิตใหม่แล้วนะครับ นะของเหลวนี่ใหม่เลยนะครับผมดูฮะ ทำเครื่องใสๆเลยครับ เดี๋ยวไปได้ run-in นะครับ เดี๋ยวให้ทำเสร็จเรียบร้อยก็จะ run-in นี้เช็คเกียร์เช็คฝาไฮอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไล่เปลี่ยนระบบซิลต่างๆทุกจุดเลยนะฮะ ซิลล้อ อันนี้เป็นยางใส่ยางใหม่รอไว้แล้วครับ ยางหลังก็จะเป็นสเปค 18.434 นะฮะยางใหม่เลยนะครับผม ยางหน้าก็ อันนี้ใส่เป็น 14.9/24 นะครับอันนี้เป็นยางหน้าครับผม เปลี่ยนไว้ก่อนนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยว ก็จะไล่เปลี่ยนระบบซิลทุกจุดนะฮะซิล PTO แล้วก็ ซิลล้อหลัง ซิลเพลาเบรก นะครับ ยางบวกเบรกอะไรต่างๆนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ นี่ฮะ น้ำมันไฮดรอลิกที่จะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ3ถัง ใส่ใหม่หมดเลยนะครับผม มอเตอร์พวงมาลัยตัวนี้เปลี่ยนนะครับ นี่นะฮะมอเตอร์พวงมาลัยที่ถอดออกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับดูชุดควงเกียร์นะครับ สวยมากคันนี้ป้ายแดงเมืองไทยนะฮะ 3,000 ชั่วโมงครับ เรื่องอะไรไม่ต้องกลัวนะครับมีทุกชิ้นครับผม เกียร์ท้ายนี่เหมือน 6640 นะฮะ เครื่องเหมือน 640 นะครับแต่ลูกสูบมากเยอะกว่าครับอะไหล่ใช้ตัวเดียวกันเลย นะครับ ตอนนี้จะได้เป็น 120 แรงม้านะครับ ไม่มีโบนะฮะไม่จำเป็นต้องใช้โบนะครับ แล้วเครื่องดีปั๊มดีนี่สบายมากนะครับ กำลังเหลือๆครับ เหลือเฟือ นี่ฮะแกะออกหมดครับชุดด้านหน้าก็ช่างสีแล้วก็ไป ทำสีเสร็จแล้วนะครับเหลือเป็นชุดเปลือก ชุดครอบ เดี๋ยวก็จะทำสีกันอีกต่อไป นะครับผมอันนี้ฝาไฮดรอลิกเช็คเรียบร้อยแล้ว นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ชุด transfer ครับผมชุด transfer แล้วก็แกะเช็คไล่เปลี่ยนซิลทุกจุดนะฮะ ไล่เปลี่ยนซิลใหม่เช็คเฟืองใหม่ดูเฟืองนะครับสวย นี่ฮะเฟืองเกาะ เฟืองแท้ติดรถเลยนะครับนี่ฮะสวยทุกตัวเห็นไหมครับ สวยทุกจุด นี่เพลา transfer ครับ นะฮะเดี๋ยวล้างความสะอาดเปลี่ยนซิลเป็นลูกยางใหม่ เตรียมขึ้นครับอันนี้เป็นรางเวทนะฮะรางเวทข้างหน้า รางเวทถ่วงหน้านะครับ เดี๋ยวทำเสร็จเราก็จะใส่เวทถ่วงหน้าด้วยนะครับ คือถ้ามีติดรถมาเราก็จะ ใส่กลับไปนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเวทนะฮะ ถอดล้างทำความสะอาดเตรียมพ่นสีนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแขนลาก อันนี้เหล็กถ่วงล้อหลังนะครับ เหล็กถ่วงล้อหลังจะพ่นอาจจะพ่นเป็นสีแดงนะครับ นะครับอันนี้เป็นเวทถ่วงหน้า10ก้อนนะคันนี้มี10ก้อนนะครับ ที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะไล่พ่นสี นะครับ รอไปนะครับ เห็นไหมฮะ คันนี้10ก้อนเลยก้อนละ40กิโลครับ เขียนไว้40กิโลนะฮะ10ก้อนจะได้400โลครับถ่วงหน้า คัน 810S นะครับผม นี่ครับ เราพาไปชมชุดสีครับชุดสีก็อันนี้ทำพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เป็นบังโคลนซุ้มล้อหลัง นะครับเตรียมพ่นสีจริงแล้วนะครับ ช่างสีเรา ทำเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ก็พากันชมเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นชุดหัวครับ ชุดหัว นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ตากแดดให้แห้งนะครับเตรียมลงสีจริงนะครับ 7810S นะครับ คันนี้ อันนี้เป็นชุดโครงดันนะครับผม นะฮะ สวยมากนะครับโครงดันถือว่าสวยเลยนะฮะ นี่เดิมๆนะครับไม่ได้ดามเลยนะฮะนี่ฮะมา นี่ครับเหล็กยังใหญ่เลยหน้าสี่เลยนะครับ นี่ยังใหญ่เลยโครงดันยังใหญ่เลยนะครับผมหน้าสี่ ผสมกับแรงรถเลยนะฮะ120แรงนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวตัวรถอีกสักประมาณ1อาทิตย์น่าจะเสร็จนะครับ นะฮะเพราะเช็คละเอียดเลยนะครับหรือทุกจุดนะครับผม ครับพาชมกันยาวๆเลยครับไม่มีการตัดต่อนะฮะ นี่ครับ เสร็จแล้วก็สวยแน่นอนไม่ผิดหวังนะครับ เรารับประกันคุณภาพเหมือนเดิมครับ เครื่องเกียร์และระบบไฮดรอลิกนะฮะ นี่ครับ 14.9/24 นะครับ ของเหลวนี่เป็นน้ำมันคานน้ำมันดุมนะครับ เตรียมไว้นะฮะ สำหรับดุมล้อใช้เบอร์90นะครับ ดุมนะฮะตำดุมใช้เบอร์90ถ้าในคานใช้อุ้ยขอโทษฮะ ในคานใช้90ครับ ในคานนะฮะเบอร์90ถ้าในดุมล้อใช้140ครับ นี่ฮะไทเทน DL5 อันนี้เติมดุมนะครับ140ถ้าในคานต้อง90นะครับ7884 3ถังเตรียมไว้ครับ นะครับ ก็เหลือขั้นตอนการ เช็คท่อนท้ายนะครับท่อนหน้านี่ ก็น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วครับเช็คท่อนท้าย ครับเปลี่ยนซีลล้อต่างๆปรับ เรมงเรหมูอะไรพวกนี้ฮะให้แน่นนะครับ กระทะล้อสวยนะฮะเห็นไหมฮะกระทะล้อสวยเลยนะครับ ด้านหลังทำความสะอาดพ่นสีก็จะแวบเลยนะครับผม นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับปั๊มลายครับปั๊มลายสกอตนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ นะครับผม ดับกุญแจนะครับ ปั๊มติ๊กไฟฟ้านะครับผมอันนี้ถอดติ๊กออกไปแล้ว นะครับ เครื่องสำหรับเครื่อง Power Star 6 สูบตัวใหม่นี้จะไม่เหมือนตัวเก่านะตัวเก่าจะเป็นปั๊มแถวนะฮะ ปั๊มแถวดีกลมพวกนั้นนะครับนะฮะ อันนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับเครื่องเกียร์ท้ายเหมือน40เลย นะครับผม 7840 อันนี้เป็นปั๊มขาวแพ็ควาล์วนะฮะ จะไล่เช็คระบบใหม่ทุกอย่างนะครับอันนี้เป็นปั๊มใหญ่ นะฮะปั๊มใหญ่อันนี้รถปี07นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ07นี่ ผลิตพร้อม AT 6610นะฮะตัวนี้ ผลิตพร้อมกันตอนนี้เป็น6สูบ เรียก ATS 120นะฮะ หรือ 7810S ครับ นี่ครับแล้วแต่จะเรียกกัน อันนี้ชุดเฟืองหน้าเห็นไหมเดิมๆครับนี่ของเดิมเลยนะครับนี่เดิมติดรถนะครับแท้เลยนะฮะดูการใช้งานของเขานะฮะถือว่าน้อยนะครับ นะฮะ 3,000 ชั่วโมงถือรถน้อยเลยนะครับผมใช้งานน้อยมากดูเฟืองที่แท้ทุกตัวเลยครับ นี่เราแค่ล้างๆนะฮะล้างๆก็ตรวจสอบ ความแน่นตรวจสอบลูกปืนต่างๆนะครับ เห็นไหมฮะเฟืองสวยทุกตัว แท้ติดรถเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่ตะกร้อดูตะกร้อเนี่ยครับผม ตะกร้อสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมรอยออกตรงนี้เลยนะฮะเป็นปิ้นล็อกอยู่เดิมๆเลย ครับ ดูปืนยอย ดูเฟือง นี่ครับ ของฝรั่งของอังกฤษแท้ติดรถนี่ใช้ไปนะครับ นะฮะ ยาวเลยครับใช้ยาวนะฮะถ้าดูแลรักษาดีๆนี่ใช้ยาวเลย ทนมากนะครับ10 ปี 20 ปีเนี่ยสบายมาก เครื่องเนี่ยฮะเหมือนถึงเครื่องเนี่ยไม่ปล่อยให้ฝุ่นเข้าเครื่องนะฮะแต่คันนี้นี่มีข้อเสียจะฝุ่นเข้าเครื่องนะครับทางร้านเราเลยได้ทำการตีปอกสูบใหม่ ฟิตเครื่องใหม่เลยนะฮะ ฝุ่นเข้าเครื่องนะครับปอกสูบเป็นรอยข้อเหวี่ยง standard นะครับคันนี้รับประกันข้อเหวี่ยงด้วยนะฮะ ข้อเหวี่ยง standard เลยนะครับข้อเหวี่ยงเราไม่ได้เจียไม่ได้ฟานไซส์นะครับ ข้อเหวี่ยงใช้ไซส์เดิมครับชับอบชับก้านเปลี่ยนใหม่หมด เป็น standard เหมือนเดิมนะฮะ แต่มันเป็นรอยนะครับผมทางร้านเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะ ครับเดี๋ยวน่าจะมีวิดีโอ หัวคลิปท้ายคลิปเนี่ยฮะตอนช่างเราประกอบเครื่องเดี๋ยวให้ชมกัน นะครับ คันนี้เอกสารอินวอยพร้อมจดทะเบียนเลยนะครับ ท่านใดสนใจ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับคันนี้เป็นคันที่1นะฮะทางร้านเรามี2คันนะครับรุ่นนี้ นะครับเช็คทีละคันครับ ให้จบทีละคันนะครับผมสเปคเดียวกันครับ รุ่นเดียวกันเลย 7810S ถ้าใครสนใจคันนี้นะฮะ สั่งจองได้ติดต่อสอบถามได้ นะครับ เหมาะมากทำงานไร่อ้อยนะครับ งานที่ต้องการกำลังแรงม้าสูงๆนะฮะแรงบิดสูงๆ นะครับ เหมาะมากครับการลากริปเปอร์5ขาลากลูกพ่วง ไถบุกเบิกอะไรประมาณนี้ครับ นะฮะ นี่ครับ คลิปนี้ให้ชมกันคร่าวๆนะครับ ให้ชมความคืบหน้าของ รถเช็คสภาพใหม่จากทางร้านเรานะครับ 7810S ขาหน้าคาโลเกียร์กลางนะครับ เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ เช็คขนาดนี้นะฮะ 100% นะครับเช็ค 100% ราคาเบาๆนะครับ ผม ราคาไม่แพงนะฮะ เสร็จแล้วจะขายอยู่ประมาณ 790,000 บาทนะฮะด้านหน้า นะครับตัวรถด้านหน้านะครับไม่มีห่างนะฮะราคานี้เช็ค 100% นะครับคุณภาพหายห่วงครับ นะครับ นะครับช่างเราแกะเปลี่ยนซิลนะฮะ ซิลในดุมนะครับผม ครับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามและรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ